คาถาจินดามณี หลวงพ่อกวย สวดแล้วดี สมหวังสารพัดนึก สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พระคาถาจินดามณี หลวงพ่อกวย เป็นพระคาถาชื่อดัง มีเรื่องเล่าเชื่อมโยงกับตำนานของไทย โดยเชื่อกันว่าเมื่อเผชิญปัญหา หรือมีเรื่องร้อนใจ สวดแล้วจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรค เสริมดวงให้ผู้สวดประสบความสำเร็จ และสมหวัง เปรียบดังแก้วสารพัดนึก ซึ่งคาถาจินดามณีมีหลายบท สามารถเลือกสวดบูชาตามความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ที่มาคาถาจินดามณีเรียกทรัพย์ เรียกป่า เดิมทีคาถาจินดามณีถูกพูดถึงในตำราเรียนจินดามณี ในวรรณคดีเรื่องสังทอง จากคาถาที่ตัวละครหลัก พระสังท่องมนต์เพื่อเรียกป่า ในขณะเดียวกันยังมีตำนานความเชื่อที่ว่า นางยักษ์ตนหนึ่ง มีสามีเป็นมนุษย์ และได้มอบคาถาจินดามณีให้กับสามี เพื่อให้สวดอธิษฐานให้มีชีวิต มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จทุกประการ พระคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นท่องคาถาบูชาครู ตะมังถัง ปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิตะอุ อะมิมะสะนะโม ตั้งจิตให้แน่วแน่ และท่องคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยดังนี้ จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปาริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทะ สะสเนหา พรหมะสะสเนหา อิทธิสะสเนหาราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภังประสิทธิเม และ ครูกฎก็มีคาถาจินดามณีของหลวงพ่อกวยแบบย่อ ให้ท่านผู้ฟังได้นำไปสวดกันนะครับ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้น ท่องคาถาบูชาครู ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม ตั้งจิตให้แน่วแน่และท่องคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยแบบย่อดังนี้ นะสิวัง พรหมามะอะอุ คาถาจินดามณีพุทธคุณดีช่วยเรื่องใดบ้าง ตามความเชื่อตั้งแต่อดีต เชื่อกันว่าคาถาจินดามณี มีพุทธคุณที่ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรค ชีวิตประสบความสำเร็จ พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดทำสิ่งใดก็สมปรารถนาดังแก้วสารพัดนึก หากท่องคาถาจินดามณีเรียกปลา ก็จะได้ปลามาตามที่นึกหวัง หากท่องคาถาเรียกทรัพย์ ก็จะได้รับเงินดังที่ตั้งใจ บทสวดคาถาจินดามณีให้สวด108จบ หรือคาถาจินดามณี9จบถึงจะดี บทสวดจินดามณีสามารถสวดได้ทั้ง9จบหรือ108จบ ขึ้นอยู่กับความสะดวก แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมสวดตามจำนวนดังกล่าว เป็นเพราะเลขมงคล เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก พระคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวย หรือพระคาถาของพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล แม้ว่าจะเชื่อกันว่ามีพุทธคุณ เปรียบดั่งแก้วสารพัดนึก แต่ต้องไม่ลืมที่จะทำงานสุจริต ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และพึ่งมานะตนเป็นหลัก หลวงพ่อกวย เดิมหลวงพ่อกวยชื่อกวย ปั่นสน เกิดเมื่อวันที่2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2448 ที่หมู่บ้านบ้านแคหมู่ 9 ตำบลบางขุน อำเภอ สังขบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรคนสุดท้องของนายตุ้ย นางตวน เดชมา หลวงพ่อกวย เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2467 ที่วัดโบสถ์ตำบลโพงาม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระชัยนาทมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อป่าวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ริง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ชุตินันทโร แปลว่าผู้ตัดกิเลส หลวงพ่อกวยจำพรรษาที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่เป็นเจ้าอาวาส พระกวย หัดเทศเวสสันดรชาดก หลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาดหรือโรคหาและโรคไข้ทรพิษ ศึกษาสรรพวิชาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ครั้งหนึ่งไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เรียนวิชาทำแหวน แขน ตะกรุด มีดหมอ และอื่นๆ ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่รู้จักกันก็คือ หลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงกลับมาอยู่วัดบ้านแค สักยันต์ให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน หลวงพ่อกวยไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่สมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้นหลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและชาวบ้านทำ ดังนั้นวัดบ้านแคจึงมีแต่กุฏิเก่าๆ หลวงพ่อกวย มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2522 สิริอายุ 74 ปี พรรษา 54 วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่า เป็นของดีมีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ และมีราคาค่านิยมสูง ในวงการพระเครื่อง วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เคารพ เลื่อมใส และได้รับความนิยมกันอย่างกว้างขวาง อาทิ พระสมเด็จปกโพ9ใบ พระสมเด็จหลังรูปเหมือน พระแหวกม่าน พระรูปเหมือน ปั๊มรุ่นแรก และเหรียญรุ่นแรกหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า จึงล้วนเป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูง เพื่อนำมากราบไหว้ขอพร ให้เกิดความสิริมงคลแก่ชีวิต
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปนั้นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ